เพิ่น ก็เว้าไปเบิดแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับแอนแอนอยากขอบคุณทุกคนที่ อดทนที่สามารถเอาชนะใจของเจ้าของได้ เพราะว่าการเฮ็ดงานนี่มันมีหลายอย่างเนาะบางเทีมันก็ถืกใจเฮาบางเทีหม่องนี้เฮาก็บ่อยากเฮ็ด แต่ว่ามันก็คือหน้าที่มันคืออาชีพของเฮา สิ่งที่มันยากที่สุด ได้ยินบ่ สิ่งที่มันยากที่สุดก็คือการเอาชนะใจเจ้าของ แอนเองก็คือกัน ยิ่งมาฮอดจุดที่เจ้าของคิดว่าบ่สามารถที่สิลาได้ขาดได้ไปไสก็บ่ได้ มันก็มีบางมื้อที่มันขี้คร้านบางมื้อที่มันบ่ไหว แต่ก็ต้องเฮ็ดเพราะว่ามันคือหน้าที่มันคืออาชีพ คือที่ที่เดียวที่เราสามารถหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเราได้แล้วก็ตัวเองได้ก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดจนบ่ได้คิดอีหยังที่แรกคิดว่าจะสิเอาเงินแล้วก็บ่ได้มักบ่ได้อยากว่าเป็นหมอลำ แต่ว่าเอาไปเอามาสิ่งที่เฮาตั้งใจที่เฮาคิดว่า เฮาบ่มักมันกลับกลายเป็นอาชีพในมื้อนี้ สร้าง แรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนหลายๆคนแบบอยากเป็นเหมือนพี่แอนค่ะอยากเป็นเหมือนพี่บอยค่ะ คือ มันยากอีหลีแหละค่ะเชื่อว่าหลายๆคนมันก็ถ้าเราตั้งใจก็ไม่เกินความสามารถ มื้อนี้มันอาจสิมองบ่เห็นทาง แต่ว่าสักมื้อหนึ่งถ้าเกิดเฮาตั้งใจ มันสิเห็นเส้นทาง ของเฮาไปเอง ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกแผนกขอบคุณทุกหน้าที่เลยนะคะขอบคุณทางด้านหัวหน้าทุกๆแผนกจริงๆที่ ทำให้เรา มาถึงวันนี้ได้ก็คือปิดฤดูกาลแล้วก็วันนี้ทุกๆคนก็จะจบแบบสวยงาม ถ้าเกิดใครที่จะมีเส้นทางที่จะไปต่อในวันข้างหน้าก็ขอให้โชคดีถ้าเกิดว่าได้อยู่ต่อเด้แต่ถ้าเกิดสิมาสร้าง มาตามล่าฝันนำกันใหม่อีกปีหนึ่งปีที่9นะคะปีที่9เนี่ยก็วางแผนกันไว้ค่อนข้างที่จะ ดีกว่าเดิม ทำให้มันเป็นระบบกว่าเดิมแล้วก็ทำให้มันทันสมัยกว่าเดิมจะได้ก้าวเข้าไปใน อีกในระดับหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้หมอลำมันคือ เขาเอ่ยมาอย่างซอฟต์พาวเวอร์ของอีสานที่มันสามารถที่สิเข้าไปหลายกว่างานเจ้าภาพจักหน่อยก็สิขึ้นห้างขึ้นไปเมืองนอกเมืองหยังมันก็สิมีเข้ามา ก็อยากให้ทุกคน อยู่ด้วยกันสร้างหมอลำใจเกินร้อยไปด้วยกันกับปีที่9แล้วก็พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ